แต่มันอันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งคุยกับเขาไงเขาก็เลยรู้สึกเฮ้ย หรือว่ามันจริงว่าเสียงในหัวแม่จริงหรือเปล่า ไม่เคยพูดชัดเจนขนาดนี้วะ มีแต่พูดอ้อมอ้อมมา อู้ชัดกว่านี้กับมีชัดกว่านี้กับมีเขาเคยชัดกว่านี้มาแล้ว คุยกันแบบชัดเจนกว่านี้มาแล้วโต้ตอบกันแบบ เขามาเถียงเขาก็เป็นคน ถ้ามันซ่าเครียดไอ้ข่อยมันบอมันเป็นคนบอนั่นน่ะมันก็สิอยู่บ่ได้ต่อทุกมื้อนี้ดอกอ้าวจริงเพราะว่าข่อยก็เว้าชัดเจนข่อยมีความชัดเจนในทุกเรื่อง ก็ค่อยๆปรับเพราะข่อยก็เอาแต่สิ่งดีๆให้กัน เขาก็รู้เขาบอกเขาก็รู้นั่นแหละ ถ้าเออว่าแม่บอกแล้วเขาเครียดอยู่บ่ได้ทอทุกมื้อนี้ข่อยเว้าดู เรื่องอะไรมาเขาจะพูดทุกเรื่องค่อยจะไม่ให้ตัว ลูกเขยกับลูกสาวไม่มีตัวห้ามตัว ทุกเรื่องข่อยรู้เบิด มันมีเรื่องไหนที่ได้ตัวข่อยเลยมันจะน้อยเดียว ให้ข่อยรู้แล้วแก้ปัญหาให้ได้ ยายโหด ไม่ยายโหดแบบ อืมถ้าคนว่ารู้จักว่าเออแบบซีนจริงชีวิตจริงเป็นอะไรคนอาจจะคิดว่าพระกีดกันลูกค่ะ เออก็เล่นแบบนี้ก็ดีนะ มันจะได้เป็นอะไรแบบมีอะไรเล่นๆกันไง แม่ยายกับลูกเขยหรือแม่ยายกับแม่ย่ากับลูกสะใภ้จะเป็นเรื่องธรรมดา อืมแม่อุ้มเหมือนคนเว้าทุกเรื่องไงบ่ว่าที่เป็นทีมงานบ่ว่ากับใคร มันจะพูดชัดเจนอย่างกับเฟิร์สกับอะไรอันนี้นั่นอันนี้นะไม่ได้นะอันนั้นไม่ได้ถ้าสมมติว่าแอบเครื่องแม่ก็บอกมาเลยว่าเครื่องเรื่องอะไร แล้วมันก็อยู่กันมากเออจังเฟิร์สก็คือรู้ใจกัน ชัดเจนไหมอันนี้นี่นะหลดแล้ว ทุกคนน่ะแม่อุ้มจะพูดอย่างนี้ เพราะว่ากับว่าว่าฝ่ายได้ตรงๆด้วยกันเพราะมันกับว่าว่าฝ่ายได้ด้วยกัน แต่ส่วนมากทีมงานก็การทำงานร่วมกันไม่มีอะไรเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยว อย่างครอบครัวเราก็จะอะไรไม่ดีเราก็จะบอกลูก แล้วแต่ว่าจะปฏิบัติตามหรือว่าเขาจะ รับเอาไหมโกรธไหม ไม่โกรธหรอกดูแล้วก็ไม่โกรธถ้าโกรธอยู่กันไม่ได้ รอติดตามตอนต่อไปจะเป็นยังไง ติดตามไปเรื่อยๆ สวัสดีแม่กุ้งค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะแอปเปิลขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะออกมาแล้วอย่างดีแล้วก็อย่าลืมอุ้มรักนะคะนี่ทุกตัวเลยทุกคนถามหาสบู่ สบู่ก็ปักอยู่ที่สอง สองก้อนสองร้อยเก้าสิบนะคะ ก้อนละร้อยเก้าสิบนะตอนนี้สองก้อนจัดโปรอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเด้อ แม่คือบ่ดาแล้วยางไปยางมาก มันสิไหล มันมันสิมันสิต่อต่อไปมันอาจจะอาจจะมีซีนอีก ไม่ให้อาจารย์แล้วให้เปิดหัวซื้อแล้วขึ้น แล้วคือมาขึ้นได้ด่วนๆมันต้องแบบนี้ ไม่เดินแล้ว คุยกันแล้วไม่เดินแล้วช่วงนี้ นอนหลับพักผ่อนเต็มที่สองวันแล้ว ไม่เดิน ไม่อุ้มบอกไม่ไม่ไม่นั่นหรอก เขาบอกกันแล้ว เขาก็โอเคแล้วว่าเออแฟนเขาไม่โอเคที่แบบ อยู่ดีลงมาเดินบ่อยอะไรเงี้ย ถ้าเป็นพ่อตุ่มข่อยก็จิ นี่ละเทียบซะแล้ว
ยังอีก
ถ้าสมัยเจ้ายางมืดขึ้น หายไปย่างอยู่สวนยางกรีดยางใส่แม่เลยเหรอ
ยังเลยข่อยอยู่เล่นเบิดขึ้น
เพราะในตุ่มเนี่ยมันไม่ยาง
ว่างเบิดขึ้นเลยไป
พี่มันดูมันมันจะบอกไปกรีดยางใส่ยาง ไปฟอสวนทุเรียนมาทำเก็บทุเรียนกรีดยาง ชนชอบเดินชนหลังตีหนึ่ง ได้เลยนะแต่ กรีดยางนี่มันขึ้นยังไง เออเหมาะ ปลูกเพิ่มอีกซะเลย น้องงหัวฉันไปกรีดยาง ซื้อสวนยางซะเว้ยว่า ถูกเคยยางเดียว บ่ยางแล้วสองมือเลย
บ่
ถึงสกัดดาวรุ่งแล้วบ่เห็นยางเลยสองขึ้นเลย อยู่เป็นหมอง แต่เบิ่งแต่เบิ่งเมื่อใดสิลืมมันก็สิยางอีก ประมาณที่ยี่สิบสี่นึกภาพแล้วคือจะมวนคักเนาะไม่มวน แดนแปด
เอฟ ซี อาร์
ชายหกหญิงสอง งานอย่างมาร่างการกันคุ้มคักแล้วพวกเจ้าอยู่ซอยสวนโคราชนี่ คุ้มคักคุ้มคักขอสิเล่งชุดใหม่น้องยุ้ยท่านก่อน หมูเหลือบ้านกาสวนยางเลย แฟนแฟนบ่น ปกติน้องอยู่ไม่ไม่ค่อยบ่นนะ เมื่อนั้นเขาสวดแต่เสา ขอบคุณค่ะ ลูกเคยด้วยนะแม่แดนชายมวนคุบ ลูกเคยใส่เพราะเขาแต่เขามีเกียรติอยู่ ไม่รู้ว่าเกียรติเป็นผู้ใดเด้ออันนี้บ่รู้นำ งานที่วันที่น้องอยู่เป็นลมอ่ะสวนสัตว์โคราชแต่ว่าเป็นโรงงานเดียวกันแต่คนละกะ ในเขาแดนมิตรพูดรอๆ แดนเยอะมาก จริง มีเกตด้วยมีเกตด้วย มักคุ้มคักโรงงานนี่ว่าสองกะ
อืม
request ได้นะคะเจ้าภาพเอาแบบนี้ก็ได้เพิ่มไม่ได้ไม่ได้เยอะนะก็เพิ่มอีกเพิ่มค่าตัวแดนน่ะ เพิ่มได้นะคะ กะสองคือได้เปรียบมาก โรงงานใหญ่อะโรงงานอะไรนะแม่กุ้งวันนั้นที่ถามแม่กุ้ง โรงงานอะไรอะยังงานใหญ่ในโคราชเลยค่ะแต่เขาผู้ใหญ่หรือคนหลายค่ะขนาดกะเดียวได้เมื่อนั้นนะคะ
อืม
มันเยอะอะ งานยี่สิบสามอยู่บุรีรัมย์เป็นงานอะไรพ่อ
บ่รู้
บ่แน่ใจ มืออื่นมันปะ
อยู่
ต้องวูดแพ็กกระเป๋าเลยตัวนี้
อืม
ได้ละ ละลานตัวยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ แปดอะพร้อมเกตอะพร้อมแขกรับเชิญอะ กลุ่มคักกาสองไหทองคำเฮ็ดคักเฮ็ดแนมเฮ็ดให้เฮ็ดขาดเขาขอมาสำเร็จสำนึงจัดเต็มจัดหนักคัก เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนะคะไหทองคำทักมาได้เลย ถ้าอยากได้ยูกิแบนก็ทักเลยค่ะคุณเชอรี่คุณต้นอ้อแม่แอนอาจารย์ได้หมดผู้ใดว่าว่างสายอะไรก็ทักไปหาเพื่อน อยากได้ feel นี่เด้ออยากได้แดนแบบนี้แบบนี้แบบงานนั่นน่ะแบบมือนั้นมือนั้นมือนั้น อยากได้คนนี้อยากได้เกียรติคนนั้นคนนี้ ได้เบิดอาจารย์เราฝากบอกอยู่ว่าได้เบิด จัดให้ให้ทองคำเล็กๆไม่ใหญ่ๆเท่านั้นค่ะขอมาเท่านี้แต่เล่นใหญ่ให้ คุ้มคัก มีงานบุญงานบวชงานอีหยังงาน แม่วันที่สามสิบ confirm แน่นอนแม่นบ่แม่ confirm จองโต๊ะแล้ว แม่อุ้มจองโต๊ะคนเดียวด้วยใครจะนั่งด้วย มาออกซอยเนี่ย <laughs> อยากจะนั่งมาออกซอยเนี่ย กัดโต๊ะละซีเป็นบ้ากับซีมีข่อยพญายตุ่มไม่ใช่พิมพ์ พี่กับจะนั่งบ่ย่างดู เอาแม่เขาเปิดให้จองแล้วเจียมจะให้เฟิร์สจองให้ จองหน้าหน้าอยากอยู่ข้างน้องๆน้องๆนี่น้องๆไม่นึกถึงพี่เลยนะจองโต๊ะไม่บอกพี่ เราต้องไปจอยกันนะแหม่ม เราต้องเมื่อคืนนี้เห็นชุดยูกิแล้ว แม่อังแม่นกแม่พี่แหม่มหรือใครก็แล้วแต่จะแพ้ไม่ได้นะคะ แพ้ไม่ได้เลย ติดเกี่ยมยังไงยูกิคือแหวกหน้าแหวกหลังมาแต่ย่านคักแถกันเนาะ แฟนบอกว่าเงี้ยไม่เอาฉันไม่ให้เธอใส่วะสัน เอาซื้อมาแล้ววะสัน นี่มสัน หนูหนูนางน้ำโอเคโอเค ต้นละเท่าไหร่บ่เนี่ยพี่พี่ยังไม่ทันรู้แต่ว่าสิบอกเฟิร์สจองไว้ นกนกเธอจองตรงไหนข้างหน้าเหรอ เขาหน้าสุดนะนี่ก็จะหน้าสุดเพราะว่าจะเข้าไปหน้าสุดเพราะจะไลฟ์ด้วย นครรัชดา วันที่สามสิบ แล้วก็ต่อวันเกิดหญิงเฟิร์ดเลย ชุดแซ่บมากใช่เมื่อคืนนี้มามาลองชุดอีกอยู่ สรุปฉันสร้างมาเบิดหลายฉันไม่ได้เกี่ยมอยู่ แน่ได้เกี่ยมแต่พญาตุ่มอยู่ พญาตุ่มแล้วแต่งหนังแล้วก็เกี่ยมไปแล้ว อีเฟิร์ดว่าติ่มดำขาวแดงเฟิร์ดชุดวัดเกิดมันใส่สีดำเอาแล้วแต่สีใส่เหลียวเอาแล้วมันก็ไม่บอกว่าสีดำก็ได้ส่ง ย่านแบบมันไม่เป็นมงคลไหมสีดำนู่นนี่นั่นชุดติดแกมสีดำฉันเยอะจะตายเลย เธอจะมาแบบแม่จองตรงไหนหนูอยากติดเวที เดี๋ยวอ่า พ่อไอ้นกมันจองตรงไหนนก เดี๋ยวให้เฟิร์สดูให้ เดี๋ยวให้เด็กๆจองให้แล้วกัน มานะทุกคน ใครอยู่ใกล้อยู่กรุงเทพอะ หนูทักหาร้านทุกวันเขาบอกยังไม่เปิดจอง ได้ได้เดี๋ยวอัน ให้ผู้ชำนาญการจอง นกให้ให้เฟิร์สหรือนกจะจองเอง แม่อย่ายอมคนอยู่ ผัวที่ไปออกบ้าน ว่าสีใส่กระโปรงสั้นได้ป่ะครับ พ่อ
บ่รู้
จำดักได้ป่ะ
บ่รู้
เดี๋ยวใส่ถุงน่องเซ็กซี่ก็ยี่ใจไปเลยได้ไหม
บ่ได้
โซนแบกนมได้ป่ะนมเหี่ยว
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
สรุป เจ้าเป็นอย่างเจ้ายางคนอื่นเบิ่งน้ำ เขาคือแพงแต่เขาเป็นสาวแฟนเขาคือว่าแพง คอยก็เถ่าเลยคนเบิ่งน้ำเนี่ย นะ
ถือว่าแพงแพง
เพื่อเพื่อแพ้เขาหักเป็นมู
แพง
ให้เขาหักเป็นมูเจ้าเนี่ย
แต่ข้อยยังบ่ทันฮากอยู่เนาะ
เฮ้อกลุ้มใจ สิละผู้หญิงที่กินอุ้มรักสวยแล้วแฟนห่วง คิดเอง <laughs> ผัวบอกอย่าไปให้เขาอ้วกเลย
สอง สองสอง
เขายังไม่เมาเลย เราก็จะขายไปออกก็จะอ้วกแกก่อนเลย
หนึ่งจุด
พ่อเลี้ยงหลานอยู่บ้านเอาพี่เอ็มก็วางสั่นเถอะ
หนึ่งจุดเก้า
บ่ได้คอยต้องเอาผัวควงผัวออกงานสั่นเขาก็ให้ไป มีแต่หลานเหรอสิได้อยู่เฮือนมื้อวันที่สามสิบ
หนึ่งจุดเก้า
ให้มันอยู่เฮือนได้เถอะ
อืม
ไม่ต้องออกไปเนาะไว้ในนี่ละ มันก็อยู่ของมันได้อยู่
อืม
เปิดแอร์ไว้ช่ำๆ
หนึ่งจุดเก้า เออห่างโหด
ไม่อุ้มหุ่นสวยใส่เลย สั่งมาแล้วสั่งมาแล้วแต่เขาไม่ให้ใส่สกัดดาวรุ่งฉันแล้ว
หนึ่งจุดเก้า
เขาให้ติดแกมลูกคุณหนูของยูกิมันทำไมมันเซ็กซี่วะเนี่ย เพิ่นที่สูในกันย้อนกับโปงแฟนมันมาเพิ่นไปล่องยัดของเขา เอาเอวมันจะขยายว่าซั่น เอามันไม่ยืดเหรอว่าซั่น เดี๋ยวก็ไปล่องใส่กับโปงเขา เฮ็ดไปทัวร์เด้อเป็นเพื่อนสาวกันแล้วเด้อ
เจ็ดสิบ
มาไม่เห็นคนเขาอยู่ได้อยู่ได้
ครับ
อยากดูพี่อุ้มเซ็กซี่ใส่ให้ดูหน่อย
ครับ
มันจะเสื่อมไหมอะอังพวกเธอยังไม่เมาพวกเธอเล่นอ้วกกันเลย กูเมากูเมาแย่นี่หรือกูเมาเราวะ เออชุดดำเขามาขึ้นเจ้าเด็กกันเขาบ้านล่องเลยเขาวิ่นเราอยู่ ใส่ของเขาเนาะ ฉันจะใส่ชุดนี้เหรอกัน เหนื่อยเห็นชุดสวยแล้วอยากใส่ด้วย อดีตกลับมาแบบนั้น มันเกิดอีเฟิร์สเป็นยากยาก เขาตืบมันไป
มันเกิดกระเทย
มันเกิดกระเทยเนาะแม่ว่าซั่น เอาเฟิร์สคนอื่นเขาก็บ่ได้ยาก กระเทยแม่มันเสียยากเพื่อ ยากน้ำสุดมาคนอื่นยากอีหลีพี่หนูยากว่าซั่น แก่แค่มันก็คักเลยให้มันประกวด คนที่มันประกวดอีกให้มันพิสดารคักกว่าเก่าอีก คนที่เป็นใส่ชุดเจ้าจะเห็นว่าเจ้าหญิง เจ้าหญิงยกก็เจ้าหญิงเฟิร์ส แต่หากว่า คนที่เล่นนักก็ได้อีก อยากรู้ฟิลเวลานุ่ง แม่นบอกมันอยากได้เห็นร่องเขาดูอย่างนี้ จักหน่อยจักหน่อยอะไรหายไปหายไปไหนวะ